สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน 2565 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,690.55 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 10.20 จุดหรือว่าเพิ่มขึ้น 0.61% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 71,000 ล้านบาทเศษๆโดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ พลังงาน ขนส่ง ICT และก็กลุ่มอาหาร ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็เป็นทางด้านของ DELTA บวกขึ้นมาถึง 11.08% ก็ได้อานิสงส์จากเงินบาทที่มีการอ่อนค่าลงมา รวมทั้งต้นทุนวัตถุดิบก็เริ่มที่จะมีการปรับตัวลดลง จึงทำให้คาดว่าผลประกอบการในไตรมาสที่ 1 ปี 65 นี้น่าจะออกมาเติบโตได้ดี ทางด้านของ SMT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 9.91% ก็คาดว่างบไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะฟื้นตัวกันขึ้นมาได้และแรงหนุนมาจากอุปสงค์ที่เพิ่มขึ้น ทางด้านของ SINGER ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.17% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ ก็ได้แรงหนุนมาจากสินเชื่อ และก็ยอดขายที่เติบโตได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ RBF ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.70% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะฟื้นตัวได้แรง Q on Q หลังจากที่มีการปรับเพิ่มราคาสินค้าขึ้นมา ทางด้านของ SAPPE ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 5.17% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะเติบโตได้แรง ก็ได้แรงหนุนมาจากยอดขายในต่างประเทศที่มีการฟื้นตัว นอกจากนี้ในช่วงของ High Season ก็จะช่วยหนุนให้ผลประกอบการในไตรมาสที่ 2 นั้นคาดว่าจะเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง ทางด้านของ TEAMG ราคาหุ้นยังคงร้อนแรงต่อเนื่อง วันนี้บวกขึ้นมาอีก 20.81% ก็ยังคงเป็นประเด็นเรื่องของการคาดการณ์ว่างบไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะเติบโตได้แรง แล้วก็รายได้นั้นจะโตได้กว่า 10% ด้วยกัน ถึงแม้ว่าจะถูกทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นกำกับการซื้อขายดูในระดับที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 19 เมษายนเป็นต้นมา ไปจนถึงวันที่ 9 พฤษภาคมนี้ ทางด้านของ TFG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 6.25% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะโตแรงกว่าเท่าตัว Q on Q โดยได้แรงหนุนมาจากราคาหมูและก็ราคาไก่ที่มีการปรับตัวกันขึ้นมาทั้งในและก็ต่างประเทศ ทางด้านของ XPG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.82% ก็คาดว่ายังคงได้อานิสงส์จากราคาบิตคอยน์ที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาในช่วงนี้ ทางด้านของ SysB ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 11.11% ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส 1 ปี 65 นี้จะฟื้นตัวได้แรง แล้วก็คาดว่าผลประกอบการในทั้งปี 65 นี้รายได้จะเติบโตได้กว่า 20% แล้วก็มีการเตรียมที่จะเปิดโรงเรียนสาขาใหม่ ซึ่งก็เป็นสาขาระยอง แล้วก็เร็วกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ส่วนสาขานนทบุรีนั้นคาดว่าจะเปิดได้ในปีหน้า ทางด้านของ PSL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.57% ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นประเด็นข่าวจากการที่บริษัทนั้นให้เช่าเรือสโรชานารีกับบริษัทแพนโอเชียนซึ่งเป็นบริษัทในเกาหลี ก็ราคาค่าเช่าอยู่ที่ประมาณ 1.17 ล้านบาท ส่วนทางด้านของ TSR ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 15.82% ราคาหุ้นที่ปรับขึ้นมาแรงคาดว่าได้อานิสงส์เรื่องของหน้าร้อน ซึ่งจะช่วยหนุนธุรกิจเครื่องกรองน้ำแล้วก็เครื่องทำน้ำแข็งให้มียอดขายที่เติบโตได้แรง นอกจากนี้ยังมีการขยายลายสินค้า แล้วก็คาดว่าจะทำให้ผลประกอบการในปี 65 นี้กลับมาฟื้นตัวได้ ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ EKH ราคาหุ้นติดลบไป 9.14% ก็มีข่าวว่าทางด้านของผู้บริหาร EKH นั้นระบุว่าอยู่ในระหว่างพิจารณาขายหุ้นให้กับราม แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่มีการทำ Tender Offer ทางด้านของ MCS ราคาหุ้นติดลบไป 4.80% ก็มีข่าวว่าเตรียมที่จะเปลี่ยนตัว CEO ก็เลยส่งผลให้ราคาหุ้นนั้นมีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องในตอนช่วงนี้ ทางด้านของ TTB ราคาหุ้นวันนี้ติดลบไป 3.01% เพราะว่าเป็นการขึ้นเครื่องหมาย XD ที่ราคาหุ้นละ 0.038 บาท แล้วก็มีการขึ้น XW ที่อัตราส่วน 100 ต่อ 1 อีกด้วย และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ